เวลานี้เป็นการเจริญพระกรรมฐานเราหวังในการถ้าเข้าถึงสิ่งพระนิพพานกันขอได้โปรดตั้งอารมณ์ไว้เฉพาะพระนิพพานเป็นอารมณ์เพราะอะไรเพราะว่าความดีที่สุดในพระพุทธศาสนา ยัดว่าเป็นระดับสูงสุดที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงค้นคว้าม,มาทินเวลาทั้งเสียสงไขกำไรแสงกลับว่าต้องการให้พวกเราเราพุทธบริษัทเข้าถึงซึ่งพนิพานท่านทั้งหลายจงอย่าเป็นผู้ประมาทในชีวิตและก็จงอย่าคิดว่าคำว่าพนิพพานจะไม่มีในเรา เราจะไม่มีโอกาสเข้าถึงพระนิพพานถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัท้ากท่านทานหลายคิดอย่างนี้นั่นก็เชื่อว่าเป็นผู้ประมาทในชีวิตของท่านเกินไปถ้าเราจะเปรียบเทียบกับคนอื่นพราจะหาว่าเราหมิ่นประมาทเมื่อดูถูกดูหมิ่นเกินไปเพราะอะไรเพราะว่าท่านทางหลาย เกิดมาแล้วพบพระพุทธศาสนามีความเรื่มใสในคำสอนขององค์สมเด็จพระบรมาศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าการที่มีความรู้สึกอย่างนี้สนแสดงว่าท่านนันหลายสร้างความดีไว้ไม่น้อยการสั่งสมความดีสั่งสมบารมีของท่านมีมากแล้ว ยิงได้มีใจศรัทธ,ธาในศาสนาขององค์สมเด็จพระไปที่แก้วบรมศาสนาสัมมาสัมพุทธเจ้า <c oughs> นี่จะมั่นใจในความดีเดิมที่ท่านมีอยู่แล้ตามที่องค์สมเด็จพระบรมครูบอกว่าคนที่จะเข้าถึงสิ่งพนิพพานได้นั้นต้องเป็นผู้มีบารมีเต็ม คำว่าบารมีแปลว่ากำลังใจคือสร้างกำลังใจให้เต็มในด้านของความดีฉนั้นบารมีจังชื่อว่าเป็นการสร้างเสริมได้ถ้าจะก่าว่าถ้ามีบารมีเก่าดีไม่พอแต่ความจริงถ้าเราดีไม่พอเราก็เกิดมาพบพระพุทธศาสนาไม่ได้หรือว่าพบได้ แต่ว่าเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาไม่ได้นี่ละบรรดาท่านทั้งหลายจงวางใจในความดีของตนว่าเราจะรับสมบัติขององค์สมเด็จพระทศกลที่เรียกกันว่าพระนิพพานไม่ได้แน่นอนท่านทั้งหลายจะได้มีความเลื่อมใสในคำส,สอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า จุดแรกจะไม่ขอพูดจุดสูงนักเราจะมาขอ,อยันกันไว้แค่เบะโสดาบันก่อนเพราะอะไรเพรู้ว่าเป็นหัวหาดสำคัญถ้าเรายึดความเป็นเบะโสดาบันได้อย่างอื่นเป็นของไม่อยากเพราะยังไงยังไงเราก็ไม่ตกมารกไม่เกิดเป็นเปรตแป่อสุรกายเป็นเศษสัตว์ในฉาน ระยะเกิดหมุนกันอยู่แค่มนุษย์เทวดาหรือผมเท่านั้นและระยะการเวลาที่จะเกิดก็มีขอบเขตจำกัดถ้าบารามีของเราอ่อนไปหน่อยคือกำลังใจอ่อนไปหน่อยเราก็เกิดเป็นมนุษย์อีกเจ็ดชาติสลับกับเทวดาหรือผมเมื่อตายจากความเป็นมนุษย์เราก็ไปเกิดเป็นเทวดาหรือผ มาถึงเวลาเราก็มาเกิดเป็นมนุษย์แล้วก็ไปพักที่เทวดาหรือผมอย่างนี้เจ็ดวาระก็เป็นของไม่หนักนักถึงพระนิพพานถ้ามีกำลังใจอย่างกลางมีความเข้มข้นพอสมควรแล้วก็หมุนวนมาเกิดเป็นมนุษย์อีกสามครั้งถ้ามีกำลังใจเข้มแข็งจริงๆเราก็มาเกิดเป็นมนุษย์อีกหนึ่งครั้ง ถม้ท่านหลายก็ทราบอยู่แล้วว่าคุณธรรมที่พระโสดาบันทรงไม่ได้คือเคารพในพระัตนตไตรมั่นคงแล้วก็มีศิลห้าบริสุทธิ์ทรงศินห้าไว้ได้เป็นปกติอันนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นของไม่หนักเกินไปสำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัทได้กล่าวมาแล้วว่า การที่จะทรงศีลห้าดได้เราต้องมีเมตตาก,การุณาความรักกับความสงสารหรือว่ามีหิริลอลตตปะการอายความชั่วเกรงกลัวผลของความชั่วเอาอย่างไหนก็ได้เอาอย่างเบาก็ใช้เมตตาก,การุณาถ้าเอาอย่างละเอียดก็ใช้หิริลอลตตปะ แต่ว่าพื้นฐานจริงๆที่เราจะทรงศีลได้ก็อาศัยเมตตากับกรุณาสองประการนี่เป็นพื้นฐานใหญ่ที่เราจะทิ้งไปไม่ได้ต้องทรงไว้ตลอดกาลตลอดสมัยถ้ามีเมตตาแล้วเราจะทรงศีลได้อย่างไงอันนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายคงจะสงสัย สำหรับพระเนนกระผมไม่ห่วงใหญ่เรื่องศีลขอท่านเป็นผู้ทรงศีลอยู่แล้วต้องดูสิขาบทให้ครบทวนท่านจะเอาอย่างฆราวาดไม่ได้ถ้าว่าท่านมีสิขาบทปฏิบัติได้ไม่ครบถวนท่านก็มีหวังไปนรกเขาได้โปรดรู้ตัวว่าท่านนางหลายเป็นปูชนียบุคคล อย่าทำตนอย่างคารวะไม่ได้ถ้าทำตนเยี่ยงคารวะเพียงนิดเดียวคือว่าฉันอาหารไม่พิจารณาเป็นอาหารเร ي, เบรโกเลยสัญญาหรือว่าเวลาที่ท่านจะแต่งตัวจะครองผ้าหวังในความสวยงามแค่นี้ท่านลงนรกแล้วจงอย่าลืมว่าท่านเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ต้องมีจิตใจเรียบร้อยตามพระธรรมคำสั่งสอนะพระธรรมวินัยที่บุคคลที่โยวหงใหญ่เรื่องศีลก็มีอยู่คราวาาเท่านั้นแต่ว่าถ้าพระเนรบกพร่องในศีลก็ถือว่าเลวมากเกินไปไม่น่าสงสารขอให้ท่านังหลายรู้ตัวของท่านไว้และศึกษาในพระธรรมวินัยให้มันครบถ้วน โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระบินฑในอย่ามาเมามาในโลก,กธรรมเป็นพระเป็นเนนต้องตัดโลก,กธรรมให้้นไปต้องรู้ตัวว่าเวลานี้เราไม่ใช่ชาวโลกเมื่อเวลาที่เรายังไม่บวชเราต้องไหว,พไว,ไว้พ่อไหว้แม่ไหว้ญาติข้ใหญ่เราบวชเข้ามาในนาทีแรกพ่อแม่ไหว้เราต้องถือว่าเราไม่ใช่ชาวโลก อย่าเมาในลาบยศเสรนญสุขถ้ามีความพอใจในลาบยศเสรนญสุขก็สแสดงว่าท่านลงนรกแบบสบายไม่ต้องห่วงใยว่าจะได้เกิดเป็นมนุษย์อีกอีกนานนักหนากวา่าจะโผล่มาเป็นมนุษย์จงจำไว้ให้ดีรู้จักตัวเขาไว้จำพระบ,บาลีว่าอัตนาโจทยาตานะัง จงเตือนตนด้วยตนเองเตือนเข้าไว้ว่าเวลานี้เราไม่ใช่ชาวโลกเราพ้นจากความเป็นชาวโลกแล้วบ้านไม่ต้องเช่าข้าวไม่ต้องซื้อใครเข้ามาปรึกษาหาหรือจะได้ลาบสการะได้รับความอุปการะจากบรรดาท่านพุทธบริษัทต,ต้องทำตนในสมควรแก่บุคคลผู้มีคุณ เอาความดีสนองคุณชาวบ้านเขาที่เขาเลี้ยงเราให้มีความสุขให้ทรงชีวิตอยู่ได้ชาวบ้านก็ลงทุนเป็นแสนเป็นล้านมาสร้างสถานที่อยู่ให้เสื้อผ้ายารักษาโรคอาหารการบริโภคเราได้จากชาวบ้านทั้งหมดฉะนั้นขอทุกท่านจงยาทรยศ์ในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อย่าเอาเครื่องหมายคือผ้ากาสาวะพัดเป็นหลอกชาวบ้านเขายงอย่าติดในลาบในยศในสนเสริญสุขลาบเกิดขึ้นรับได้ยศมีขึ้นรับได้แต่ว่าอย่าเมาในลาบในยศทำลาบให้มีประโยชน์แก่สาธารณชน เงินทองเท่าของที่จะบ้านบำเพ็ญกุศลจงอย่าคิดว่าเป็นของเราแตู่้เดียวเมื่อเหลือจากกินจากใช้ในฐานะสมควรจะสมณะบริโภคต้องสมควรนะเอาไปใช้ในที่ไม่สมควรลงนรกนอกจากนั้นเอาไปใช้ในส่วนสาธารณประโยชน์ให้หมดอย่าให้เป็นสมบัติติดตัว เท่านี้พอประคองตัวได้ฟ <c oughs> ันเสริญนินทาใดๆอย่าไปสนใจสนใจอย่างเดียวคือปฏิบัติดีปฏิบัติชอบต้องมีศีลบริสุทธิ์มีสมาธิตั้งมั่นตลอดเวลามีวิปัสสนาญย,ยางคือรู้ตามกฎข้อความจริงไว้เสมอ ถ้าทำอย่างนี้ไม่ได้ควรรีบสึกออกไปจากนอกเขตของพระพุทธศาสนา <c oughs> อย่ามาดูอยู่ทวงใจทำลายความดีของพระพุทธเจ้าทำลายความดีของบรรดาท่านพุทธบริษัทนี่สำหรับท่านพุทธบริษัทหรือวโยคาวจรที่เป็นครวาส ว่ากันว่าทาไมเดเมตตากกรุณาทั้งสองรายการจะสามารถทรง่งศีลไม่ได้ <c oughs> นี่คาว่าศีลแปลว่าปกติจําไม่ดีนะเพาเมตตากกรุณาทั้งสองรายการนี้ต้องมีประจําใจตลอดเวลาวันทั้งวันที่เรายังลืมตาอยู่มีความรู้สึก ให้นึกไว้เสมอว่าเราจะเป็นคนมีเมตตาเราจะมีกุณาเมตตาคือความรักเราจะรักในคนและสัตว์อื่นเสมอในตัวของเราเราจะสงสารบุคคลและสัตว์อื่นเสมอในตัวของเราแต่ถ้าว่าผู้จะตามความจริงแล้วพระอริยเจ้า มีสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประธานท่านรักคนอื่นและสัตว์อื่นยิ่งกว่าตัวของท่านแต่ว่าก่อนที่เราจะรักคนอื่นสัตว์อื่นเราต้องรักตัวของเราก่อนก่อนที่เราจะช่วยใครเราช่วยตัวของเราก่อนถ้าเราไม่มีกำลังเราก็ไม่สามารถจะอุ้มใครได้ ข้อน,นี้มีอ,อุปมาชั้นใดเราเองพระก็ดีเองก็ดีเราไหว้ก็ตามช่วยตัวเองซะก่อนให้เป็นผู้มีความดีตามสมควรอันดับแรกช่วยตัวเองเป็นคนมีศีลบริสุทธิ์ถ้าเรามีศีลบริสุทธิ์ก็ชื่อว่าเรามีความเคารพในพระพุทธ ว่าก่อนที่เราจะรักษาศีลสมาทานศีลแล้วกล่าวว่าพุทธังธรรมังสังขังพระนังคะชามิซึ่งแปลเป็นในความว่าข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระพุทธธรรมประสงค์เป็นที่พึ่งแล้วพระก็บอกที่พึ่งให้แก่เราคือให้สมาทานศีลห้าประการให้งดเ้นจาการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตงดเว้นจาการรักษา งดงดเว้นาการประพฤติผิดในการมงดเว้นการพูดปดงดแทสงดงดเอ่องดเว้นจากการดื่มสุราเะมีไรห้ารายการนี้จัดว่าเป็นศีลศีลแปลว่าปกติตอนนี้ถามว่าเราเป็นคนมีความรักมีความสงสารนึกตามไปด้วยนะ คิดตามไปด้วยอันดับต้นนี่ไม่อยากนะถ้าเรามีความรักมีความสงสารเราะยา่าเขาได้ไหมจเจ้าเหตุผลอะไรมาฆ่าคนที่เรารักและสัตว์ที่เรารักเมืว่อคนที่เราสงสารและสัตว์ที่เราสงสารนี่เอนเป็นอันว่าเราฆ่าเขาไม่ได้เราทำร้ายเขาไม่ได้นี่การลักขโมยก็เหมือนกัน เราจะรักจะขโมจะยื้ยั่งรัย์สมบัตเขาโมคนอื่นถ้าเรามีความรักเรามีความสงสารในเขาเราจะทำได้ไหมคิดด้วยดีถ้าเขาฆ่าเราตายก็คิดว่าลูกของเราเมียของเราผัวของเราที่พึ่งพาใสาเราอยู่เขาจะลำบากเพียงใดและชีวิตของเราเราเองก็ไม่อยากให้ใครเขาฆ่า ้เราจะฆ่าเขาได้ยังไงทรัพย์สินทั้งหลายก็เหมือนกันเราไม่ต้องการให้ใครเขามาลักมาขโมยทรัพย์สินของเราเพราะอะไรเพราะเรามีความปรารถนาต้องการจะใช้ตอนนี้ต่บุคคลบุใดหรอสัตบุตรใดก็ตามมีทรัพย์สินอยู่เรามีความรักเรามีความสงสารแล้วเราจะลักขโมยเขาได้ไหม คนที่เรารักคนที่เราสงสารน่ะมีเรามีความปรารถนาอย่างเดียวจะเกื้อกูลเห้เขามีความสุขแล้วใครจะมีกำลังใจกล้ารักฆ่ากล้าขโมยเขาเรื่องความรักก็เป็นกันคนที่เขารักสา,ม,ามีพัญญาเป็นที่รักบุตรีดาบุคคลเนื่องเด็กเขาฆ่าท่าจิงชายแล้วคนเนื่องถึงกัน ญาติผู้น้อยญาติผู้ใหญ่เป็นที่รักของเราเราอยากให้ใครมาล่วงเกินไหมมาทำลายความรู้สึกในด้านการมารมจะยื้อแย่งความรักเราไม่ต้องการแต่ถ้าว่าเมื่อเราไม่ต้องการแล้วถ้าเรามีความรักเรามีความสงสารเราจะต้องการทำอย่างนี้กับคนอื่นไหม ก็ไม่มีบรรดาแทนพุทธบริษัทนี่เป็นอันว่าเรามีเมตตากับกรุณาสองอันสองประการเราก็จะทรงสีลไม่ได้มาในสิ่งข้อที่สการโก,กหกมดเทศนี่ก็พูดเฉพาะคนที่เราไม่รักไม่สงสารเท่านั้น ที่ความรักความสงสารนี้องค์สมเด็จพระจินสีให้แผ่เมตตาไปในที่ทั้งพวงคือทั่วจักรวาล <c oughs> เราจะรักเราจะสงสารคนและสัตว์ทั้งโลกเสมอด้วยเราเมื่อเรารักเราสงสารแล้วเราจะไปนั่งโกโหกหมดเท็จกับเขาได้หรือเปล่าก็เป็นอันว่าไม่ได้เหมือนกัน และข้อต่อไปข้อสุดท้ายการดื่มสุราเมีไรการดื่มสุราเมีไรนี่สร้างความชั่วให้แก่ใจมากคืออยู่ในลักษณะของความประมาทพูดกันง่ายๆคือตาใจให้เป็นใจของคนบ้าไม่ใช่ใจของคนดีเมามากๆแล้วลืมตัวลืมฐานะของตัว บางทีลืมรู้จักพ่อรู้จักแม่ข้าพ่อตีแม่ก็ได้แต่บางรายก็สามารถจะจําลูกจําเมียไม่ได้กิริยาใดๆที่เป็นความชั่วเป็นความหยาบคายที่ปกติเราไม่เมาทำไม่ได้แต่ว่าพอเมาเข้าไปแล้วทำได้ทุกอย่างนี่การดื่มสุราเม ชื่อว่าไม่สงสารตัวไม่รักตัวไม่สงสารญาติหรือบุคคลผู้หนึ่งถึงกันรักญาติบุคคลที่หนึ่องถึงกันถ้าเมาแล้วไปทําร้ายชาวบ้านเขาก็ชื่อว่าไม่รักไม่สงสารคนและสัตว์ทั้งปวงนี่ระรดาท่านพโยคาวจรทั้งหลายเรามีเมตตากกรุณาสองประการเราก็ทรงศินไม่ได้ แต่อารมณ์เมตตากัรกรุณานี้องค์สมเด็จพัญจนาสีบอกว่าต้องใช้ทุกอารมณ์ของจิตที่มีอยู่ห <c oughs> มายความวม่ากำลังลืมตายอยู่เพียงใดเราจะมีเมตตาความรักกรุณาสงสารเป็นปกติถ้ามีเมตตาความรักกรุณาความสงสารแล้วศีลจะทรงตัวอยู่ได้แบบสบายการบกกร่่งของศีลจะไม่มีอะไรรายกฏ และยิ่งไปกว่านั้นเราก็จะมีความเคารพในองค์สมเด็จพระบรมสุคตมากขึ้นเพราะอะไรเพราะเรามีสีลเข้าเรามีเมตตาการกรุณาทั้งสองประการเราก็ไม่ฆ่าใครเขาเราไม่ทำร้ายเขาแทนที่จะเป็นศัตรูเรากลายเป็นมิตรคิดจะสงเคราะห์เขาอยู่ตลอดเวลา และคนแระเภทนี้จะหาความทุกข์ใจได้น้อยเต็มทีจะไปไหนก็เป็นที่รักของคนและสัตว์ทั้งหมดเพราเราไม่เป็นศัตรูของใครมีแต่ความเป็นมิจคิดจะสงเคราะห์ให้มีความสุขเห็นผลนอยางว่าเมตตากกรุณาดังสอมรายการนี้มีประโยชน์อย่างนี้ รายการที่สองในเมื่อเราไม่ลักไม่ขโมยเขานอกจากไม่รักไม่ขโมยแล้วจังหาทางเกื้อกูลเนี่ยก็มีความสุขตามฐานะที่เราจะพึงสงเคราะห์ได้คือแจกจ่ายวัตถุเป็นทานให้ตามกำลังใจที่มีอยู่หรือตามกำลังทรัพย์ที่มีอยู่ในอย่างนี้จะชื่อว่าเราเป็นผู้สร้างศัตรูและสร้างความเป็นมิตร เราก็จะมีมิตรไม่มีศัตรูความเป็นอยู่ของเราก็เป็นสุขจะไปไหนก็เป็นที่รักของบรรดาประชาชนทั้งหลายรัตว์ทั้งหลายทั่วไปเมื่อเราเป็นที่รักของคนทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายมากเท่าไรเราก็มีความสุขกายสุขใจมากเท่านั้นนี่อาศัยอะไรอาศัยเมตตากับกรุณาทั้งสองประการ ทีม่มาสิงข้อดีสามเราไม่ยื้อแย่งความรักเขาจะมีอะไรมาเป็นศัตรูว่ากันอย่างง่ายแต่เราก็ไม่มีเราไม่โกโหกมดเท้ใครใครเขาจะเกลียดอำนาจเราล่ะจะมีแต่คนรักเพราะเราเป็นคนมีความสัตย์ความจริงเราไม่เป็นคนเมาใหม่ไม่ทำลายความสุขของคนอื่นด้อำนาจสุราและมีไร ใจของเราก็จะเต็มไปด้วยอำนาจของธรรมปีติมีความสุขทุกเริการนีระบรรดาพระโยคขาวาจรทุกท่านจะเป็นคารวะตือพระเนเง่็ตามขณะใดหากว่าทัานขาดเมตตาความรักกุณาความสงสารจงทราบว่า <c oughs> ขณะนั้นกําลังใจของท่านกาลากําลังพาท่านไปสู่อบายภูเ่อไปเกิดนนรกบ้างเป็นเปรตแปลสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้างถึงแม้ว่าจะมีชีวิตอยู่ก็มีอาการคล้ายกับมืนกับอยู่ในนรกเราะจะไปไหนก็มีแต่ศัตรูรอบด้านหาความสุขกายสุขใจไม่ได้ ขณะใดแทบจิตใจของท่านมีเมตตาปรานีตั้งซ้อมรายการนี้ประจำใจก็เชื่อว่าท่านกำลังอยู่ในสวรรค์คือความสุข <c oughs> นี่ครับว่าท่านคิดอย่างนี้ได้เป็นปกติท่านก็จะท่งความเป็นประสดาบันไม่ได้แต่หากว่ากำลังใจมันยังไม่ส่ง ก็ยังมีส่วนประสงค์ตั้งเป็นเกณฑ์ไว้อีกจุดหนึ่งคือถือความตายเป็นอารมณ์และจะพูดต่อไปในการข้างหน้าสำหรับวันนี้นะกา,ารอธิบายก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้เ,เวลาที่จะพูดใกลยย้จะหมดอาหลังจากบรรดาท่านหลายได้ฟังคำพูดนี้จบไปแล้ว เวลาท่านฟังขอขอได้โปรดใช่ช่วยคิดตามไปด้วยจงนิกว่านี่เราต้องการความเป็นประโสดาบันแล้วก็คิดไปในใจพิจารณาไปด้วยว่านี่เราเป็นได้หรือ,อยังกำลังใจของเรามั่นคงแล้วหรือ,อยังตามถ้อยคำที่พูดนี้ ถ้าเาคิดไปดูอีกทีว่าเราเกิดเนี่ยระยะทรงกายอยู่ตลอดกาลตลอดสมัยไหมถ้าเราจะต้องตายก่อนจะตายเนี่ยเราควรจะเป็นคนดีหรือเป็นคนเลวถ้าเราเป็นคนดีเวลาตายเป็นผีก็เป็นผีดีก็วความดีมันติดไปถ้าเราเป็นคนเลวเวลาตายไปแล้วเป็นผีก็เป็นผีเลวก็ความเลวมันติดไป ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเวลาที่ตายนี่มันตายแต่กายแต่ใจไม่ได้ตายด้วยความดีและความเลวมันเกาะที่ใจใจถึงไหนมันก็ไปถึงนั่นเพื่อทรงคุณงามความดีของท่านไว้คอยรรดาทานหลายตั้งใจทรงสติสัมปชัญญะอพยายามกำหนดลดลมให้ใจเข้าลมให้ใจออกหลังจากฟังคำพูดเสร็จแล้ว หรือก็หนที่จะพูดอยู่ถ้าทำไว้อย่างนั้นด้วยก็ยินงดีสต,ติความระลึกนึกเข้าไว้สัมปชัญญแะแปล่ารู้ตัวนี่ถ้าปล่อยตามธรรมดามันจะล่องลอยไปตามกำลังของมันหาว่าเราควบคุมกำลังลมเข้าไว้รู้ลมเข้าลมออกเพราะลมเป็นของละเอียดมันมีความกระทบเบา แต่ถ้าว่าเรามีความมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์จะรู้สึกว่ามันกระทบหนักแลพยายามจับลมให้ใจเข้าลมให้ใจออกให้รู้อยู่เวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ว่าให้ใจเข้าเวลาให้ใจออกรู้อยู่าให้ใจออกรักษารมณ์แบบนี้ให้สบายแล้วก็มาไข้ควรตามความนะคำแนะนำที่กล่าวมาแล้วในตอนต้น เมื่อจิตใจเขามันดาตัาพุทธสาธสนิกชนและพระโยคาวาจ,จรทั้งหลายรู้สึกว่ากระสับกระสายมีอารมณ์อื่นเข้ามาโกนใจจงทิ้งอารมณ์การพิจารณาและไข้ครวนเสียหันเข้ามาจับลมให้ใจให้จิตทรงอยู่เว่าการจับลมให้ใจเข้าออกไม่ต้องภาวนาถ้ารมณ์จิตมันฟุ้งซ่านเนยยไปภาวนา ้าภาวานาเข้ามันจะทวนฟุ้งซ่านใหญ่การจับลมหายใจเข้าหายใจออกเป็นการระงับการฟุ้งซ่านของจิตฉังนั้นในขณะที่จิตมันฟุ้งซ่านถ้าเรามาจับลมหายใจเข้าหายใจออกก็ไม่ต้องภาวานาด้วยหรือไม่ต้องพิจารณาด้วยถ้าไปพิจารณาแล้วภาวานาเข้ามันจะซ่านใหญ่จิตใจจะไม่สงบตามความประสงค์ ถ้าจิตใจของเราสงบจากอารมณ์ภายนอกจิตก็จะทรงสติสมัญญะจะทรงความเป็นผู้มีเมตตาและกรุณาทั้งสองประการไว้ได้ตามปกติฉะนั้นความเป็นรบสดาบันจึงเป็นขอไม่ไกลจากบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านท่านนั่งหลายจงมั่นใจไว้ว่าความเป็นบสดาบันนี้เป็นเรื่องปกติธรรมดา ในฐานะที่มีความเิื่อมใสในองค์สมเด็จพระบรมศาสดา,ส,าสัมมาสัมพุทธเจา้าต้องทำได้อร <c oughs> ว,วันดาท่านพุทธบริษัทย่างหลายเวลาการแห่งการแนะนำก็หมดเวลาเพียงเท่านี้ต่อเดนี้ไปขอท่านทั้งหลายพยายามตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มัน กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัตยาสายจนกว่าจะถึงเวลาอันสมควรของท่าน